สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะสาธิตวิธีการ ตัดแบ่งครึ่งถุงดินนะคะ อันนี้ดินที่เราจะต้องเอาไปคนละ10ถุงนะคะ เราต้องไปแบ่งครึ่ง เพื่อที่จะปลูกดอกทานตะวันนะคะ ก็พอเราได้ดินไปเราก็ตัดอย่างนี้เลยครึ่งหนึ่ง เพื่อที่เราจะได้เอาไปปลูกสะดวกไม่ต้องซื้อถุงดำอีกนะคะ ในการ ไปเพาะดอกทานตะวันเนี่ย เพราะว่ามันต้องใช้ดินเยอะนะคะ ใช้มีดคัตเตอร์ตัดลงไปแบบนี้เลย ตอนตัดเราก็หากระมังมารองหรือว่ากระดาษมารอง เพราะว่าดินที่มันหกจะได้ หกใส่กระมัง เราจะได้ถุงแบบนี้ ก็เพาะได้เลยนะคะ อย่าลืมจิ้ม ใต้ถุงสักหน่อยนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวน้ำมันขัง ให้มันเป็นรูเหมือนกับถุงดำอะค่ะ แต่ว่าอย่าให้รูใหญ่มากนะ เดี๋ยวดินหายหมด ปลูกไปปลูกมา นี่นะคะ แล้วก็จิ้มถุง เราจะได้ไม่เปลืองถุงดำนะคะ ประมาณเท่านี้ ก็ได้นะคะ ดินที่เหลือๆก็ใส่เพิ่มไปอีก นี้เราจะปลูกเป็นดอกเลยนะคะ ไปแบ่งแบบนี้ทุกคนจะมีแบบนี้นะคะ ได้ไป10ถุง เพราะฉะนั้นแบ่งครึ่งทุกคนจะได้20ถุง ดังนั้นแต่ละคนจะปลูกดอกทานตะวันเนี่ยค่ะ 20 ดอก เมื่อมันเป็นดอกแล้วเราจะเอามาเรียงกันเป็นทุ่งทานตะวันทั้งหมด400 ดอกนะคะ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ที่จะวาง 400 ดอกเพื่อสร้างเป็นจุดเช็คอินกันค่ะ เด็กๆ มารับนะคะ มารับได้ที่บ้านพักของอาจารย์ที่อาจารย์เช่าไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดินถอยหลังซูมออกมาหน่อยว่ามารับที่บ้านหลังไหน หลังเหลืองเหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ก็จะให้ไปคนละ10ถุงนะคะ มาได้เลยนะ ตอนนี้ดินเยอะมากนะคะ มาลงไว้แล้วก็เทกระจาดลงมาใส่รถอาจารย์เต็มไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นรอทุกคนมารับอยู่นะคะ มากันเลยค่ะ